ตัวเองอะเนาะ เหมือนที่แต่ก่อนคนไทยก็จะมีห้องอัลฟาเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืมอืม
ที่จะคอยบอกว่า project ไหนอะน่าเข้า ข ซื้อตอนนี้นะ ขายตอนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ จะได้ราคาที่เก็งกำไรได้ มันก็จะมีคนที่เล่นสายนั้นอยู่เหมือนกัน ในห้องนี้ก็อาจจะมีก็ได้นะ
ของ Signal
ใช่ห้อง
ที่จริงก็อย่างที่ผมติดตามก็มีอาจารย์อลิเซอร์นะที่พอพยายามหาอะไรมาให้เราเข้าไปใหม่ๆก็ก็ก็มีก็มีคล้ายๆประมาณนี้เนาะเอออย่างคอมมูเราก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี
ใช่
ก็เนี่ยมีจานเอมีใคร
มีแบบว่าพวก
มีให้สัญญาณ
Chain ใหญ่ ๆแบบ
อืม
Ethereum อย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีแบบ
อืม
หลัง ๆ มาเนี้ยก็จะมีพวกที่เป็น artist แบบ artist อยู่แล้ว อยู่ในบอใหญ่ ๆ ดัง ๆ เคยทำงานแอนิเมชัน ทำเกมมาก่อน คืองานเขาสวยระดับเทพอะ ไอ้พวกเนี้ย ก็คือคนก็จะเล็งกันตั้งแต่แรกเลยว่าต้องซื้อราคาขึ้นแน่ เข้า ตอน Moon ออกตอน Moon อืม
ครับคืออืมตลาดช่วงนี้มันไอ้นี่แหละมันอ่ามันมันอยู่ในช่วงที่เศร้าๆนิดนึงอะนะอ่ะก็มันก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้แหละก็ก็ไม่แปลกก็คือไม่มีไม่มีเงินเข้ามาอืม
เริ่ม ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ถ้าต่างชาติก็กำลังขึ้นใช่เปล่าคะ แบบ Ethereum อย่างเงี้ย ช่วงนี้แก๊สแพงมากเลยนะ
อืม
ที่เห็นเขาแบบลงรูปกันเลย ช่วงนี้ก็ถ้าใครเป็นสายเก็งกำไร
ครับ
Ethereum ก็หาเงินได้ตลอดเลยนะ
ก็น่าจะเริ่มได้แหละน่าจะเริ่มได้แหละอืม
อืม แต่เราไม่ได้ ไปตามเก็งกำไรกับเขา ก็เลยเล่าอะไรไม่ได้
ไม่ไหวก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนไม่แปลกไม่แปลกเราเลือกใช้เวลาของเราอีกแบบหนึ่งซื้อเข้าสังคมอ่ะ
อา ขอบคุณทุกคน
ครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ที่ซื้อ Purpose Gaming ดาวด้วยนะคะ
นะ
<chuckles> ปิดไมค์ <chuckles>
ขายของ
ขายเก่งขายเก่งมากมีอีกไหมฮะขออีกหนึ่งนาที
อ่ะ เราได้อยากอยาก recap อะนะว่าสุดท้ายแบบอะไรที่
อยู่เลย เลยนะ
แบบเขย่าเขย่ารวมกัน sample มันยังไม่เยอะอะนะยิงอยากได้เยอะกว่านี้แต่ว่าถ้าเขย่าเขย่ารวมกันมีอะไรที่พอจะเก็บเป็นอ่า bullet ที่สามารถเอาไปพัฒนาวงการหรือว่าทำให้โปรเจกต์ในทั้งในแง่แง่ของคนที่เป็นนักลงทุนไม่อยากพูดนักลงทุนเลยคนที่ซื้อ เอ็น เอฟ ที เก็บเพราะว่าเขาอาจจะ
สบายใจ
happy จากทางอื่นไม่ใช่จากการลงทุนก็ได้เขาเขาจะต้องดูยังไงหรือคนที่จะทำโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำอะไรที่ห้ามทำอืม
อ๋อเอออันนี้ของผมก็เหมือนกันฮะซื้อเพราะว่าซื้อแล้วสบายใจเพราะเดฟบอกเหลือศูนย์
ครับซึ่งเดี๋ยวมันอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะเหลือศูนย์จริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรักคู่แล้วนะครับไปละครับห้าสี่หยอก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 ยังอยู่ยังอยู่
ดูแล้วหลักๆคือเพราะเพราะถ้าเกิดอย่างน้อย ถ้าเราซื้อแล้วแล้วจะ ถ้าถ้า commu มันมันมันมีความ active อะไอ้ commu จะ active ได้มันก็ต้องเกิดจาก founder ด้วยป่ะผมไม่รู้นะไม่รู้นะก็คือคนคนในทีมของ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 โครงการนั้นนะต้องทำให้เกิดให้เกิดการ active แหละแหละ อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ลุง
อะไรเงี้ย
ลุงแชร์เรื่องนี้ได้ไหม
ครับ
คือแบบลุงเห็นแบบลุงลุงลุงว่า commu บาง commu คำว่า active commu active ก็จริงก็ดีนะ ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันมันคือสมมุติว่าเราเรามี เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมเราเราบอกว่าเราจะทำอะไร แต่แต่ เอ็น เอฟ ที คอนั้นนะมันเหมือนก็ไม่ได้ทำตามแต่ active นะ active ไหม active แต่ไม่ได้ทำตามตัวเองที่ตั้งใจไว้อะเออ พอเข้าใจปะเหมือนกับเออมันมันโอเคอะคือต่อให้คุณจะ active ยังไงเนาะแต่เหมือนกับคุณเดินไปเดินไปเรื่อยอะแค่เหมือนกับมีให้เพื่อนแต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายมันไม่ได้ไปไหนต่อลุงว่ามันก็ไม่โอนะ
ก็คือ active แต่ไม่ได้มี value
ใช่ใช่คือแบบเหมือนกับอยากจะทำแบบนี้คือตั้งเป้ามาแล้วจะทำแบบนี้แต่ แต่ผ่านไปเรื่อยๆก็ active แต่ active เรื่องอื่นแต่เป้าหมายมันไม่ได้ไปเลยไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกแบบมันก็ดูแบบคอ commu นั้นมันดู เอ็น เอฟ ที นั้นดูไม่ค่อยมันจะราคามันจะลดลงหายไปเรื่อยๆนะลุงว่าเพราะสุดท้ายแล้วอะคำว่า active ที่ไหนมันก็ active อยู่แล้วล่ะถูกไหมเออ
เหมือนเหมือนทำไม่ได้ตาม roadmap ครับลุงลีเหมือนแบบว่าปักหมุดไว้แล้วก็ลากไปยาวๆแล้วก็ตอบว่ากำลังทำอยู่กำลังทำอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็ก็ก็ครับครับ
คือประมาณนั้นประมาณเหมือนกับว่าแบบมี roadmap คุยกันว่าจะทำแบบนี้ แต่คนที่อย่าง holder เขาเข้ามา support หรือเข้ามาถือเนี่ยเขาอยากรู้ว่าวิธีการไปหรืออยากเดินไปด้วยกันเนี่ยเออเป็นยังไงอยากดูความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะอันนี้คือสไตล์ลุงนะที่สำหรับลุงลุงอยากเห็นตรงนั้นมากกว่า ไม่อยากไม่ได้อยากเห็นว่ามัน success แล้วอะเข้าใจป่ะเออไอไอ success แล้วไอตรงนี้ถ้าคนมีเงินมันซื้อความสำเร็จได้อยู่แล้วไงแต่แต่คนคนอื่นเนี่ยเขาอยากรู้ว่าวิธีการที่คุณจะไปความสำเร็จคุณไปยังไง เราอยากรู้อยากเรียนรู้ไปกับมันเออ
เติบโตด้วยกัน
ไปกับมันใช่ใช่เออเออไอตรงนี้มันมันน่าน่าสนใจมากกว่ากับการที่แบบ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 จะทำแล้วแบบก็ active แต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออลุงว่ามันมันมันปล่อยเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสุดท้ายคนมันจะเบื่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหา commu ที่มันรู้สึกว่า ตอบโจทย์มากกว่า
แต่มีส่วนร่วม
ใช่ใช่ลองลอง Optimism ไม่ทำอะไรเลยถูกไหมลอง Optimism ไม่มีเออไม่มีเออไม่มีอะไรว้าวๆลองว่าเดี๋ยวก็มีคนหนีถูกไหมแต่นี่ Optimism มันมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยเกินคาดตลอดเวลาทุกคนก็เลยเริ่มรู้สึกสนุกลองพอมามีไอไอ Sonic ขึ้นมาเนี่ยคนก็เริ่มกลับมาสนใจมากขึ้นแหละสังเกตป่ะก่อนหน้านี้ก็เงียบๆไปถูกป่ะคือเงียบไปตามตลาดแต่พอแบบมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นมาแล้วทุกคนก็อยากติดตามว่าเฮ้ย dev จะไปไหนต่อเฮ้ยวันนี้ dev จะเข้าโรงพยาบาลเหรอคืออะไร
เออจริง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 ใช่ใช่
เรื่องให้ลุ้น
จริงจริงอันนี้จริง
ไปตามไปตามที่ Sonic ได้ครับห้อง General คน
หรือว่าต้องต้องว่าต้องเรียกว่าการที่ Chris win down นี่คือแบบเป็นโอกาสที่ให้ Sonic ได้ขึ้นให้ Sonic ได้เออเหมือนให้มีอะไรได้มีอะไรทำแบบเจ๋งๆมาวางวางกันนะหรือเปล่า
เกิดฉาย
ก็เป็นการแบบในความโชคร้ายมันยังมีแบบโอกาสอะไรบางอย่างให้ให้เราได้ไขว่คว้า
ตอนนี้ก็รอโอกาสได้นอนอยู่นะ
ก็โอกาสเดินอยู่
เฮ้ยแต่เอาเอาจริง Sonic นี่คือผมออกไปกาวคนที่ออฟฟิศอะแล้วแบบมี impact มากเลยนะบอกเลยขนาดเขาแบบไม่ได้สนใจแต่มองเขามองเป็นรูปธุรกิจอะเออมันก็เลยแบบโอ้โห
เอาได้ได้
ใช่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอมันขึ้นมา
เออรอรอ
รอก่อนรอก่อน
ตอนนี้
ก่อน dev
เราต้องต้องให้ถึงจุดที่ launch ได้ก่อนอันนี้ถึงจะถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริง
ใช่ใช่ใช่รอให้มันขึ้นก่อนโอเคผมก็ยังไม่ได้บอกใครมากเท่าไหร่รอให้มันขึ้นมาก่อนให้แบบให้ให้ได้ลองเล่นจริงก่อนดีกว่า
ใช่เหมือนกันแต่เดี๋ยวใกล้จะ grand opening แล้วครับ
ครับที่จริงนี่ก็มีเพื่อนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็น Optimism holder แล้วถือแข็งไว้เฉยๆนะแล้วก็ถือทิ้งหายไปที่ผมต้องไม่ลากกลับมาอยู่เนี่ยให้มา engage นิดนึงเพราะว่าไม่งั้นไม่อยากให้พลาดโอกาสดีเหมือนกันมีนะเยอะมากเลยนะครับที่เป็น Optimism holder แล้วถือถือแข็งแล้วก็หายไปเลยครับ
อืมดีครับฝากลากลากกลับมาเพราะเดี๋ยวมันจะมีของให้นู่นให้นี่กับคนถือ Optimism เยอะอยู่
ที่ผมกำลังคิดอยู่จะให้มันโอนโอนลิงก์มาให้ผมก่อนไม่ทันแล้ว
เชื่อใจใจจอ
อีกคนน่ะโอ้มันมันตอนนี้
หายลิงก์หาย
ใช่หลายหลายคนน่ะคือคนที่มาอยู่ใน Optimism ผมเข้าใจว่าจะเป็นพนักงานประจำจะเยอะแหละแล้วก็แบบก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมากครับครับ
ก็เดี๋ยวพอจะ recap แบบ key takeaway เนาะที่พอพอฟังจากทุกคนมาก็เหมือนกับว่า สุดท้ายผลงานเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่ง คือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาให้เห็นเรื่อยๆ แล้วก็อาจไม่จำเป็นจะต้องเป็น คือ commu active ก็ดี แต่ว่าสุดท้ายผลงานที่ออกมาจากตัว project founder เองคือสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ community community เป็นเป็นหนึ่งส่วน แต่ส่วนใหญ่ส่วนสำคัญคือตัว project founder มากกว่า แล้วก็ key takeaway อีกอันหนึ่งคือ ก็เอาเฉพาะของคนไทยคือโปรเจกต์ที่ doc รู้ว่าเจ้าของเป็นใคร ใครเป็นคนทำมักจะได้รับผลตอบรับที่ดีกว่า